คนเราจะเติบโต ก็ต้องกินน้ำกินข้าว พักผ่อนอย่างพอเพียง และทำจิตใจให้แจ่มใส พืชก็เหมือนกันต้องมันหาปุ๋ยมาใส่
เขียวสมบูรณ์ใหญ่นะครับ รวงใหญ่เม็ดใหญ่นะครับน้ำหนักดี ที่สำคัญคือออกเต็มที่เลยครับพี่น้องดูที่ครับเริ่มสวยดูหูทั้งแปลงเลย สวยมาก โอ้โหข้าว51หาเจอยากนะครับนี่ครับได้ของดีครับ ตั้งแต่เริ่มทำแปลง ทำดินให้ดีด้วยกันอะไรไหมฮะ เอาโดสล็อกมาย่อยฟางเป็นปุ๋ยนะครับ แล้วก็เคลือบเม็ดข้าวดีดไม่งอกไม่ขึ้นไม่งอก หญ้าก็ไม่ขึ้นนะครับมันปราบได้มันเคลือบได้ วัชพืชในนาข้าวก็หมดไป และสำคัญก็คือดินก็ดีขึ้นนะครับเมื่อดินดีขึ้นข้าวก็เริ่มงามนะครับเขียวสมบูรณ์ นะครับต้นใหญ่ ที่สำคัญครับฉีดอีก8ขุนพลไปด้วยโอ้โหพี่น้อง โอ้โหอลังการเลยครับ ที่สำคัญสุดๆคือต้นทุนของ สินค้าผลิตภัณฑ์ของ SP Biotech 99 เราถูกนะครับถูก ไม่ว่าจะเป็นตัวโดสล็อกที่เคลือบข้าวดีดนะครับ ตัวนั้นนะครับ1ขวดนะ ได้ 20-30 ไร่เลยราคาเพียง890 บาทเฉลี่ยแล้วไร่ประมาณ30 บาท พี่น้องครับถูกมาก และชุด8ขุนพลก็เฉลี่ยประมาณ140 บาท ไม่เกิน150 บาทต่อรอบต่อเที่ยวนะแปลงนี้ฉีด4เที่ยวนะครับ ดูด้วยครับข้าวเป็นลูกเลย ดู โอ้โหส่องรวงให้ดูนะนี่ตะลวงมีตะลวงครับพี่น้องครับ
ลดต้นทุนการผลิตให้ผลผลิตมากขึ้นปุ๋ยคนไทยใช่ใครอื่นเพื่อเกษตรกรไทย นวัตกรรมการเกษตรให้อาหารพืชทางใบเพื่อเพิ่มพูนรายได้เกษตรกรอยู่ดีกินดีเสริมสร้างฐานะให้มั่นคง
ครับอุ้มแรกครับ ของนาน้าโสภา10 ไร่นะครับอยู่บางน้ำเย็นบางม้าสุพรรณบุรี แปลงนี้ใช้โดสล็อกปราบข้าวดีครับ แล้วก็ฉีดด้วย8ขุนพลนะครับ4รอบ ข้าวสวยมากครับข้าว51นะครับ หว่านปุ๋ยเพียง5ลูกนะครับ ย้ำนะฮะ5ลูกครับลดต้นทุนด้วย ถึงจะทราบครับนี่อุ้มแรกนะครับว่าแปลงนี้10 ไร่ได้กี่อุ้มนะครับผลผลิตออกมาเท่าไหร่นะครับ
คือก้าวใหม่เกษตรกร